รพสต มี อุปกรณ์ทางการแพทย์ มีพยาบาล มียา นะครับ โรงพยาบาลมีวิทยาการทางการแพทย์ พร้อมที่ให้การสนับสนุนเต็มที่ นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบล นะฮะ มีงบประมาณ นะครับแล้วมีศักยภาพในการจ้างคน3หน่วยงานนี้มาจับมือกันนะ แก้ปัญหา ทลายกำแพงข้อจำกัดการถ่ายโอนรพสตได้หมดเลย นะครับไม่เชื่อไปดู
คือผู้ป่วยนะครับผมแบ่งออกเป็น2ลักษณะคือ1ก็คือผู้ป่วยที่มารับบริการที่เราได้2ก็คือผู้ป่วยที่ต้องได้รับบริการแต่ มาไม่ได้ นะครับทีนี้กลุ่มผู้ป่วยกลุ่มนี้เราจะทำยังไง
ผมว่าเราทำได้ นะครับอบต.ท่าช้างทำได้ผมก็เลยเข้าไปคุยกับทางรพสต.โดยหมอนนท์ว่าเราอ่ะอย่ามองว่าเป็นภาระ เรามองว่า คุณต้องทำผมต้องทำโดยการเป็นส่วนร่วมได้ไหมนะครับผมมีทีมงานผมมีงบประมาณส่วนคุณมีอุปกรณ์ผมมีความรู้ความสามารถแล้วเรามาจอยกันแล้วเดินไปพร้อมกัน
จึงเกิดแนวคิดโครงการนี้ขึ้นมาคือโครงการ Thachang primary care เราได้จัดเจ้าหน้าที่ลงไปทำแผลหรือลงไปให้บริการสาธารณสุขถึงบ้าน
เพื่อตอบแทนประชาชนในพื้นที่โดยได้เปิดกรอบรับพนักงานในตำแหน่งกรอบอัตราจ้างข้าราชการเป็นพยาบาลวิชาชีพจากทหารเรือถ่ายโอนมาเป็นอบต.ท่าช้างนะครับชื่อน้องอายตามนโยบายผมคือรับส่งผู้ป่วย 2 คือล้างแผลผู้ป่วยติดเตียงแผลกดทับนะครับตอนนี้ ทำมาได้ประมาณปีกว่าแล้วนะครับรู้สึกประสบความสำเร็จชาวบ้านประชาชนได้รับโอกาสที่ดีขึ้น
ซึ่งมีความร่วมมือกันระหว่างอบต.ท่าช้างโรงพยาบาลพระปกเกล้าและก็รพสต.ท่าช้างภายใต้สังกัดอบจ.จังหวัดจันทบุรีมันเป็น3เสาหลักที่ต้องทำงานคู่กันขาดใครไปเสียไม่ได้ซึ่งจะทำให้โครงการนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
คาดหวังสูงสุดเลยก็น่าจะเป็นความร่วมมือกันนะครับระหว่างทั้ง3หน่วยงานที่กล่าวมาแล้วนะครับที่จะทำให้การดูแลผู้ป่วยเนี่ยได้ประสานความร่วมมือกันทุกภาคส่วนนะครับและท้ายสุดแล้วเนี่ยประชาชนเองนะครับก็จะได้รับการดูแลที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ข้อสำคัญที่สุดคือการดูแลต่างๆเหล่านี้จะต้องมีความยั่งยืนนะครับอยู่ในชุมชนแล้วก็ทำไปเรื่อยๆครับ
วันๆผมก็ อยู่แต่กับผู้ป่วยแล้วก็ล้างแผลครับพี่
น้องอายนะฮะหมอนะทำงานวันละประมาณ10 ประเภทน้องอายมีอัธยาศัยที่ดีนะครับแล้วก็เข้าใจในบริบทของคนไข้ไม่ทำเหมือนประมาณว่าทำไปจริงแต่ใส่ใจในการดูแลคนไข้ทุกเคส
ถ้าเกิดว่าผู้ป่วยมีแผลกดทับที่ผมมองแล้วว่าต้องประสานกับโรงพยาบาลปกเกล้าผมก็จะติดต่อไปทางไลน์กรุ๊ปที่เราตั้งกันใน3หน่วยงาน
ทีมกลุ่มงานการพยาบาลชุมชนของโรงพยาบาลพระปกเกล้าเมื่อได้รับการประสานจากชุมชนแล้วนะคะบทบาทของพระปกเกล้าก็คือมีหน้าที่ในการช่วยมาดูแลแผลที่ซับซ้อน แล้วก็ช่วยประสานงานในการดูแลแผล ซึ่งโรงพยาบาลพระปกเกล้าท่านผอ.นะคะท่านมีความประสงค์และเล็งเห็นความสำคัญในการดูแลแผลในชุมชน
Feedback ของชาวบ้านผมพูดตรงๆเลยว่าดีมากๆก่อนจะเข้าไปบ้านเนี่ยเขาจะรอคอยเจ้าหน้าที่แบบผมรถไปจอดหน้าบ้านเขาก็จะตะโกนว่าหมอมาแล้วหมอมาแล้วเขารอเราเพื่อที่จะให้เราเข้าไปบริการเขา
ก็ดีใจมากที่ ทุกคนยังให้ความเป็นห่วง มีโอกาสเข้ามาไม่ทอดทิ้งไม่อะไรเนี่ยทางก็ป่วยขึ้นมาตลอด ก็คือมันรู้สึกไม่เดียวดายอ่ะ กลัวอย่างเดียวจะมาเฉือนแผลผมเนี่ยผมกลัวอย่างเดียว เจ็บตัวครับ
เพราะผมลงพื้นที่ไปต่างหากผมได้ยินเสียงตอบรับผมรู้สึกว่า ผมมีความสุขแล้วยิ้มได้ด้วยหัวใจครับผม
สุดท้ายที่สุดแล้วเนี่ยโครงการนี้เราเล็งเห็นประชาชนเป็นศูนย์กลาง ประชาชนต้องเป็นหวังพึ่งหน่วยงานภาครัฐ ให้ได้นะครับหน่วยงานภาครัฐก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลท่าช้างโรงพยาบาลพระปกเกล้าและรพ.สต.ท่าช้างภายใต้สังกัดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีครับ
ผมอยากจะช่วยเหลือชาวบ้าน ให้ดีที่สุดแต่ถามว่าตัวเองยังไม่ร่ำรวยก็ต้องใช้งบประมาณจากผมร่วมกันผมมองว่าจังหวัดจันทบุรี ประเทศไทย ถ้าเราพร้อม เราสามารถทำได้หมดเชื่อผมผมมั่นใจเพราะผมทำได้จริง ครับขอบคุณครับ